ตามติดเป็นเงา ยาสซีน ชูโก้ บอดี้การ์ดส่วนตัวเมสซี่ อดีตหน่วยรบพิเศษสหรัฐ กลายเป็นคลิปไวรัลในโลกออนไลน์สำหรับการทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบอดี้การ์ดส่วนตัวลิโอเนล เมสซี่ กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินา ที่เพิ่งย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่ CF สโมสรในเมเจอร์ลีกสหรัฐ โดยบอดี้การ์ดรายดังกล่าว โดยมีชื่อว่ายาซีน อดีตทหารสหรัฐที่เคยประจำการในอิรัก และอัฟกานิสถาน ถูกว่าจ้างจากเดวิด เบคแฮม ประธานสโมสรให้เข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้คุ้มกันส่วนตัวให้กับแข้งระดับโลก ซึ่งเจ้าตัวกลายเป็นคนดังเพียงชั่วข้ามคืน หลังจากที่มีคลิปเดินตามแข้งฟ้าขาววัย 36 ปี ทั้งในและนอกสนาม รวมทั้งมีคลิปที่เจ้าตัวยืนอยู่ข้างสนาม และวิ่งตามแข้งดังตลอดเวลา จนทำให้หลายคนคิดว่าเจ้าตัวนั้นเป็นไลน์แมน บทบาทของชูโก้ครอบคลุมมากกว่าการรักษาความปลอดภัยธรรมดาเท่านั้น เนื่องจากเจ้าตัวจะต้องตามติดเมสซี่ไปทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า หรือเดินเข้าไปในสนามแข่งขันทุกเกม จากบทบาทดังกล่าวทำให้หลายคนเริ่มรู้จักตัวเขา และกลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลทันทีสำหรับยาสซีน ชูโก้ บอดี้การ์ดไม่ได้เป็นแค่หน่วยรบพิเศษของกองทัพเรือสหรัฐเท่านั้น แต่ยังเป็นนักมวยไทยและ MMA เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้หลายแขนง เคยเดินทางมาฝึกมวยไทยที่จังหวัดภูเก็ต ประเทศไทย รวมทั้งเคยขึ้นชกที่ราไวย์บ็อกซิ่งสเตเดียมมาแล้ว ขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ